เธอรับบทบาทเป็นนักร้องในวง
ต้องเปิดวงก่อนค่ะ
เปิดวงจะต้องเพลงช้าๆใช่
อันนี้เปิดวงเหรอครับโอ้แจ๋วเลย
อ่ะ เตรียมตัวลูกไปเลยเร็ว
เธอคือแชมป์สิบแปดสมัยสุพรรณเพลงครับ
เต้เพลงช้า
น้องปุยปิยนุช
ตามสบายครับ
หรือน้องรสุธิรักครับ
ไปเลยลูก อ่า มาข้างหน้าหน่อย
จระเข้มันหลั่งน้ำตา
เพลงช้าลูกเพลงช้าลูก
ขอเสียงปรบมือกับเธอครับ
เชื่อเป็นธรรมชา
น้องปุยปิยนุชครับ
แพลวจัน
เชื่อเชื่อ ร้องไห้ไปแล้วกินเหยื่อไป
ไปเต้นสิลูก
ให้ชื่อว่านั่นคือลีลาเสแสร้งเสียใจ ไม่กับเธอตรงไหน
เสียงดี
ในนาทีที่บอกลาฉัน ทำเป็นรำไห้พรำบอกเสียดายใจยังรักอยู่ แต่เราไม่ใช่เนื้อคู่ทำหน้าดูที่ลาเลิกกัน แท้จริงเธอจะ ช่วยใจไปมีรักใหม่สำคัญ และมาแกล้งทำโศกเศร้า อะไรฉันซะจริงจริงเออ ขอบคุณนะคะ ตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจยังเพ ตรงเป๊ะกับลีลาเธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอขอบคุณนะคะถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ใจฉันดำโดนเที่ยวรักจากเที่ยวจนคน เธอยังแซงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตอนนั้นเป็นฝ่ายยา
รุ่นนี้มันถ่ายรูปได้เหรอ
มันใจ
แฟนคลับแฟนคลับ
อยากเอาเธอไปจำหน่ายที่นา
แถวจานเมืองแฟนคลับที่ไหนมาเนี่ย
ทำกระเป๋าหนัง
คุยรับรางวัลไหมลูก
จระเข้
ดูลักษณะแล้วบุหรี่ในมือกับโทรศัพท์เก่าพอๆกัน
มากเลยนะ
เจ๊นี่สุดยอดเลยนักร้อง
เสียงดี
เสียงเพราะมากเลยค่ะสวยด้วยค่ะ
มึงบอกตาคนนั้นเขาทีได้ว่ากล้องหน้าเขาไม่มีนั่นน่ะ กูเห็นเอียงไหลเที่ยวเลย
แพลวจันร้องดีๆมีคนมาดู
คนมาดูเต็มเลยอ่ะพี่
เต้น
เออตั้งใจร้อง
อ๋อถ่ายวิดีโอตัวเองด้วย
น่ารักจังเลย น้ำตา น้ำตาจระเข้ ร้องไห้แต่ใจเพ ตรงเป๊ะกับลีลา เธอ ได้ดีมีไหม จำเป็นเสียใจด้วยเหรอถ้าจระเข้มาเจอ มันคงเรียกเธอคุณอา ขอบคุณพี่นะ ใจฉันดังโดนเที่ยวรักอย่างเที่ยวคือคนเธอยังแซงน้ำตาหล่น ทั้งที่ตอนนั้นเป็นฝ่าย ฉันน่ามันใจ อยากเอาเธอไปจำหน่ายที่นา ส่งโรงผลิตสินค้า ที่ทำรองเท้าหนัง จระเข้
โอ้โหสุดยอดเลยนะเสียง
สุดยอด
สวยด้วยนะเจ๊
นักนักร้อง
เป็นไงบ้าง
เสียงดี
แฟนเจ๊เหรอ
อีนัตตี้หน้าเหมือนพ่อมึงว่ะ
ควาย
ขอบคุณนะคะ
โอเสียงกำลังใจกับเธอครับ
เป็น